อ่ะครับผมมาต่อกับการ recap F4 EP 13 ครับผม
ค่ะ
อ่ะ EP นี้พูดเรื่องไหนก่อนหลายเรื่อง เอาง่ายๆก่อนเลยกันไทม์กอย่าค่อนข้างง่ายสุดเรามาไทม์กอย่าก่อนไทม์กอย่าก็คือโอเคก็เขาก็
อืม อืม
EP นี้ก็เหมือนไทม์พยายามจะเซอร์ไพรส์กอย่าเนาะเพราะเพิ่งเป็นแฟนกัน
ใช่
EP ก่อนพยายามจะหาเรื่องเซอร์ไพรส์แต่เพิ่นว่ามีเรื่องของคันนิ้งเข้ามาตัวกอย่าเองก็รู้สึกว่าเขากังวลกับเพื่อนของเขาแต่ชอบที่เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของ
ใช่ อืม
part คันนิ้งกับกวินอย่างเดียวแต่มันยังสอนตัวกอย่ากับไทม์ด้วยไปในตัวคืออย่างน้อยๆคือไทม์ได้เรียนรู้ว่าบางทีความเซอร์ไพรส์มันไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์ให้มันใหญ่โตบางทีสำหรับกอย่าบางทีเซอร์ไพรส์ของการที่เขาก็ทำตัวพิเศษขึ้นหรือทำตัวน่ารักขึ้น
ใช่ อืม ใช่ เหมือนได้เรียนรู้ปรับปรุงตัวได้เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หรือได้โชว์ทัศนคติด้านอื่นซึ่งแบบกอย่าไม่เคยเห็นสำหรับกอย่านี่ก็เซอร์ไพรส์แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมพี่ว่าการมีชีวิตคู่นะมันเหมือนเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันถ้าคุณไม่มีการเรียนรู้ปรับตัวที่จะอยู่ด้วยกันน่ะความสัมพันธ์นั้นมันจะไปต่อลำบากมากเลยอ่ะ
ใช่ขณะเดียวกันเราได้เห็นการพัฒนาของไทม์ที่ไทม์ก็โชว์ด้านบวกของเขาหรือด้านอื่นๆที่เขาแบบมีดีอยู่
อืม เข้าอกเข้าใจคนอื่นรู้ที่จะช่วยเหลือแล้วก็มีเหตุมีผลมากขึ้น
ขณะเดียวกันก็เห็นด้านเสียของกอย่าเช่นกันว่าการที่กอย่าใส่ใจคนอื่นหรือเอาแบบพยายามจะสนใจเอาคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของตัวเองอ่ะมันมากเกินไปจนบางทีแบบไปล้ำเส้นความรู้สึกของคนอื่นเขาอะไรเงี้ยซึ่งไทม์ก็บอกในส่วนนั้นว่ามันไม่ถูก
เอาเรื่องคนอื่น อืม จริงๆแล้วบางทีอ่ะคนเราอาจจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือตลอดเวลานะ เราอาจจะแค่ต้องการคนหนึ่งที่เข้าใจและพร้อมจะสนับสนุน
เราในทุกๆเว
แต่มันอาจจะมีเลเวลที่มากน้อยไม่เท่ากันไงในแต่ละสถานการณ์
อย่างสถานการณ์ของคานิงเขาต้องการที่จะฝ่ากำแพงนี้ไปด้วยตัวเขาเองเพราะเขาสูงมันเป็นเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของตัวเขาบางทีกอย่าไม่จำเป็นต้องช่วยแฮมเข้าใจนะรู้สึกว่าบางทีพอเป็นเรื่องของความรักอะเราต้องการแค่เพื่อนรับฟังแต่เราไม่ต้องการให้เพื่อนอะเข้ามา
ใช่ด้วยตัวเขาเอง อืม เอาแบบเข้ามายุ่งย่ามอ่ะอืม
ยุ่มย่ามกับความรักของเราเลยจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยตัวของเราเองเนี่ยตรงนี้เข้าใจเพราะพอสิ่งที่ไทม์เข้าใจกว่าไทม์ก็เลยบอกว่ากอย่าเธอรุกล้ำกันไปแต่เขาก็ไม่ให้แบบกอย่าไม่ยุ่งเลยเขาพร้อมจะช่วยแต่ช่วยในรูปแบบอื่นคือ
อืม
ช่วยไป เหมือนกับเป็นวงนอกแทนเพื่อให้แบบว่าตบกอย่าไอ้ตบกวินกับคันนิ้งให้มาเจอกัน
คณิงด้วยกันอืม
ไปในแบบนั้นแทนโอเคสุดท้ายตอนจบก็มีรถเดินรถออกจากบ้านไปก็คือไปรับคุณแม่เพราะหม่อมแม่กลับมาแล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องเป็นราว
ตอนแรกคิดว่าไปรับกลับมาแล้วฉันก็แบบตาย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 อ่ะ
คือเพิ่งไปรับแล้วก็จะเกิดเรื่องต่อใน
อืม
EP หน้าซึ่งจะน่าจะเป็น EP ที่เดือดมากเพราะว่าคือแม่คงจะใส่ ทุกลูกไม้ที่มีอยู่กับกอย่า
ก็คือเขาเรียกว่าถอนรากถอนโคนอ่ะ
ขนาด
เอาให้ไม่เหลือ
เอาให้ไม่เหลือเลยแม้แต่บ้านก็ไม่ให้มีอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็เราจะเห็นการผนึกกำลังของ
อืม อืม
F4 ใน EP หน้าเพราะว่าคิดว่า F4 คงจะช่วยกอย่าเต็มที่
ดูซิว่าเต้ยกระบวนท่าไหน
เด็กหนุ่ม4คนกับ
เออ
หญิงแม่
จะมาด้วยไม้ไหนฉันก็แบบดูแล้วแบบก็เหมือนที่เธอเล่นใบแดงไงอันเนี้ยมันเกม
แต่ว่าสุดท้ายอะก็ด้วย
ของจริง
ความ character ของกอย่าเขาจะชนะใจทุกคนนะคือเหมือนกับชนะใจแม่สุดท้ายแหละแต่ผมว่าทั้งแบบเลขาแม่ผู้ชมผู้ชายแบบว่าหัวหน้าคนใช้ก็คงจะเข้าข้างกอย่าหมดแหละคิดว่าเป็นแบบนั้นนะฮะโอเคแล้วก็มีนิดหน่อยคือการจูบกัน romantic part นะฮะตอนแรกคิดว่าจะโดนแม่เข้ามาขวางแล้วจะจูบสุดท้ายโอ้ยได้จูบ
อืม ใช่ เออแล้วเป็น moment ที่แบบก็อิ่มเอมนะมันก็เป็นภาพ slow แล้วก็ใช้เวลาอยู่สักพักเลยนะ
ใช่แล้วก็น่ารักด้วยนะถ้าเหมือนตัวละครได้เข้าใจกันแล้วก็เหมือนเป็นของขวัญสำหรับการเซอร์ไพรส์ที่คุณทำให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณแม่บ้านก็แบบว่า
อ้า ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
โอเคนั่น part ของกอย่าแล้วก็ตัวไทม์นะครับผมทีนี้
กับไทม์
part หลักของ EP นี้ก็คือ part ของกวินกับคณิง
อืม
แล้วก็เราได้ทราบปมว่าเราไม่ต้องไปเทียบกับทุกเวอร์ชันแล้วกันนะเราพูดเวอร์ชันนี้แล้วกันเวอร์ชันนี้ก็คือปมของกวินเนี่ยเขาถูกปูไว้ลึกประมาณนึงตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาเป็นปูของการที่แอบชอบเพื่อนและไม่กล้าบอกออกไปแล้วหรือตอนแรกเข้าใจด้วยซ้ำว่าเหมือนบอกออกไปแล้วแล้วไม่สำเร็จก็เลยไม่กล้ารักใครอีกนี่เงี้ย
อืม อืม ผิดหวังเออผิดหวังก็เลยเจ้าชู้แต่สุดท้ายแล้วคือเจ้าชู้อยู่ก่อนแล้ว
ใช่คือเจ้าชู้อยู่ก่อนแล้วด้วยซ้ำแล้ว
อืม
มีโมนามาคอยช่วยเป็นไม้กัน
ใช่เป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทที่คอยมาช่วยแบบคอยมาช่วย support ในเวลาที่อยากจะเปลี่ยนคนอยากจะคือ support ความเจ้าชู้ของกวินอีกทีนึง ไปไปมาคือมันก็
เขาเรียกว่าอะไรมาสมภารกินไก่วัดอ่ะ
ประมาณนั้นแต่จริงๆคือจริงๆหมายความว่าตัวละครของกวินเองก็น่าจะชอบโมนาอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันมากมันเหมือนที่พี่แอดเคยพูดว่าบางทีเราเป็นเพื่อนสนิทกันมันมี
อืม ใช่
barrier บางอย่างที่แบบ
อืม
เราไม่สามารถจะ
ไม่กล้าอืม
กล้าที่ จะบอกออกไปอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเรื่องพยายามจะปูมาให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วกวินหลงรักโมนาฝ่ายเดียวแต่โมนาเขามีคนอื่นแล้วเขามีคนที่ชอบแล้วแล้วเขาก็ไม่เข้าใจสิ่งที่กวินพูดหรอกว่าคืออะไรแล้วเรื่องก็ไม่ยอมให้ได้ยินเสียงว่ากวินพูดอะไรจนให้คนดูกำลังคิดว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยโมนาได้ยินหรือไม่ได้ยินเพราะสิ่งที่โมทำคือมันได้ยินโมนาทำอ่ะเขาได้ยินหรือไม่ได้ยินกันแน่อะไรเงี้ยแล้วยิ่งตอนที่โมนากลับมาคุยเรื่องที่ว่าคันนิ้งไปตามหาดาดฟ้า
ใช่ ใช่ ได้ยินหรือไม่ได้ยิน อืม เนี่ยฉันเห็นผู้หญิงคนนี้เธอควรจะดูแลเขาหน่อยนะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกคิดว่าเขาก็คงจะแบบว่าส่งเพื่อนให้ไปเจอคนที่ดีๆแหละอย่ามาคบเขาเลยหรือว่าเขาก็มีสัญลักษณ์คือเขามีคนอื่นอยู่แล้วแต่คนนั้นเหมือนไม่ใช่พี่ไนท์คนเดิมนะเหมือนเป็นอีกคนแล้ว
ใช่ อืม เป็นผู้ชายผมสั้นนะ
เป็นผู้ชายผมสั้นเหมือนเป็นอีกคนแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแฮมว่าพอเราดูองค์รวมอ่ะมันทำให้พอ at the end มันเฉลยว่า จริงๆโมนาก็ชอบกวินเหมือนกัน แต่เขาก็น่าจะเป็นสถานะเดียวกับกวินคือเขาก็ไม่กล้าข้ามกำแพงเหมือนกัน
คือเอาจริงๆมันเป็นความเสี่ยงที่เราจะต้องยอมรับนะถ้าเกิดเราทำอะไรลงไปเพราะฉะนั้นนะคนสองคนเขาก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ถามพี่นะถ้าพี่เป็นโมนาพี่ก็มองว่ากวีเนี่ยเป็นผู้ชายเจ้าชู้ถ้าวันหนึ่งฉันบอกไปแล้วเกมเนี้ย
มันเปลี่ยน
ถูกเขาอาจจะคบกับฉันแล้ววันหนึ่งเขาเลิกรักฉันเขาทิ้งฉันไปอ่ะฉันคงเจ็บปวดน่าดูถูกป่ะ
อืม ก็เจ้าชู้อืม อืมอืมอืมไม่
หรือถ้าเกิดบอกไปแล้วเขาไม่รับรักฉันแล้วความเป็นเพื่อนนี้มันหมดมันพังทลายไปหมดแล้วจะยังไงอ่ะ
อืม เราต้องเข้าใจว่า status ก่อนหน้านั้นนะเขาพยายามจะแสดงละครนะคือทุกคนพยายามจะ hidden อารมณ์ตัวเองแล้วก็ไม่พยายามจะบอกว่าตัวเองอะชอบอีกฝ่ายอยู่
อืม ใช่
มันก็เหมือนกับกดอยู่โมนาก็แอบถ่ายรูปกวินก็แอบแบบรู้สึกดีๆอยู่แต่ไม่เคยพูดออกไปแล้วเพิ่งจะมีแค่
อืม
moment ของการที่อีกคนจะไปเที่ยวกับแฟนแล้วมันก็แบบมันก็โพล่งออกมาอารมณ์มันปิดไว้ไม่อยู่มันก็ออกมามันทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะตกลงอะโมนาก็อยากจะรู้ความรู้สึกแต่จริงๆตอนนี้เขารู้สึกอะไร
อืมเพราะพี่มองว่าคนเรามีความรักอะมันไม่จำเป็นต้องมีความรักแค่ครั้งเดียวนะคนเราสามารถมีความรักได้มากกว่าหลายครั้งแต่ไม่ควรจะมีความรักหลายๆอย่างไอ้คือหลายๆความรักในเวลาเดียวกันอืม
อืม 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 หลายคน ทีนี้พอแฮมว่าพอโมนาเขาได้ยินคำตอบของกวินในผับแฮมว่าเขาคงจะกลับไปคุยกับตัวเองแล้วแหละว่าเขาชอบกวินหรือเปล่าแล้วพอเขารู้ว่ากวินชอบเขาอะแฮมว่าวันนั้นเขาอยากจะบอกชอบกวินนะโดย่การนัดกวินไป6
ใช
โมงเช้า
ก็คือจะสารภาพแหละอืม
สารภาพรักเหมือนกันซึ่งถ้าวันนั้นกวินไม่กล้าที่จะไปหาแฮมว่า at the end ก็ได้คู่กันนะ
ก็ได้เปิดใจคุยกันแหละแล้วหลังจากนั้นมันจะ
อืม อืม
move on ไปทางไหนก็ค่อยว่ากัน
แต่สุดท้ายมันไม่ใช่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องจริงๆมันเหมือนเป็นเรื่องตลกนะแต่จริงๆมันเป็นแบบมันก็เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตอะมันเป็นเรื่องของการจังหวะของการกล้าเจออะเพราะว่าพอมันเหมือนวันนึงเราตัดสินใจแบบนี้ไปแล้วเราก็เสียจังหวะนั้นไปแล้วแล้วสุดท้ายโมนาคิดว่าเขาคงจะแบบ
อืม มันคือจังหวะ อืม
ไม่มาหาฉันอีกแล้วหรือเขาคงคิดว่าฉันไม่ได้รักเขาเขาคงผิดหวังจากฉันอะไรก็ว่าไปจนโมนาก็เลย
อืม
move on ไปแล้ว
แต่พี่เดาว่านะ ความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากน่ะถ้าวันหนึ่งอ่ะมันเริ่มมีความแบบ กดดันอะไรบางอย่างแล้วเหมือนมันกำลังจะมีปัญหาเป็นพี่นะถ้าพี่ใจเย็นมากพอพี่คงคุยกันตรงๆว่าโอเค อยากรู้ใช่ไหมว่าเรามีปัญหาอะไรเรามานั่งคุยกันดีกว่าไหมแล้วก็คือเลือกที่จะคุยกันถ้าวันนั้นที่เขาทะเลาะกันน่ะ
อืม อืม
เขาคุยกันเขาเปิดใจเล่ากันตั้งแต่แรกมันอาจจะจบตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้นะ
อืม จริงจริง
อืม
แต่แฮมแบบมีนิดนึงแฮมพี่แอบมองว่าทำไมโมนาเขาถึงแบบไม่สู้ต่อ เขาถ้าเขารู้อยู่แล้วว่ากวินชอบเขาทำไมเขาถึงไม่แบบ เขาก็ชอบกวินเหมือนกันทำไมเขาไม่สู้ต่อ
ถาม คือ คือถามพี่พี่ว่าคือเขาก็เริ่มรู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ยก็ไม่ยอมรับความจริงอ่ะคือเขาก็แอบหวังลึกๆนะก็เธอบอกฉันแล้วเนี่ยฉันก็พร้อมที่จะบอกเธอแต่ถ้าเธอไม่มาแปลว่าเธอก็ไม่ได้แสดงความจริงใจอ่ะ
อืมอืมอืม
ถูกป่ะ แล้วฉันจะต้องมาเจ็บใจเสียใจแค่วันนี้ดีกว่าฉันต้องเจ็บใจเสียใจไปอีกหลายๆครั้งในอนาคตหรือเปล่าไง
อืมอืมอืม ซึ่งงั้นเขาก็รู้สึกว่าเขา
อืม
move on ไปดีกว่า
ตัดตรงนี้แล้วเจ็บแค่นี้ดีกว่า
ใช่ ถ้ารู้สึกว่าคนที่เขาคบอยู่ปัจจุบันที่มอบแหวนให้เขาอะไม่ใช่คนคนนั้นนะแต่หลังมันเกิดจากหลังที่เขา
อืมพี่ไนท์
move on ไปแล้วแล้วเขาไปเจอคนใหม่ที่รู้สึกว่าคนนี้เหมาะกับเขาแต่ว่าเขายังไม่เจอคนเนี้ยเขาก็อาจจะกลับมาหากวินก็ได้วันนี้กวินจะได้กลับมาคู่กับเขาก็ได้อะไรเงี้ยแต่เพิ่นว่าเขามีคนใหม่แล้วที่ไม่ใช่พี่ไนท์
อืม อืม ใช่ แต่เขาก็กลับมาอย่างชัดเจนนะว่าวันนั้นน่ะที่ร้านดอกไม้อะฉันเห็นนะว่าความสัมพันธ์เธอกับน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ
คนเนี้ยมันมีทรง
มันมีบางอย่างที่มันแบบพิเศษซึ่งจริงๆถามพี่นะพี่รู้สึกว่าเขาก็ถึงได้บอกว่าเจอวันนั้นปุ๊บโมนาก็คือไม่ได้อยากจะกลับมาเจออยู่แล้วไงก็หนีหายไปเลยถูกป่ะ
อืม อืมอืม
ก็เงียบไปอีกแต่คราวนี้ด้วยความที่ว่าน้องคนนี้โผล่มาอีกแล้วนางก็เห็นอ้าวจำได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ร้านดอกไม้ มาบอกนางดีกว่า
อื แฮมรู้สึกว่าเขาคงรู้สึกผู้หญิงคนเนี้ยพยายามจะทำอะไรเพื่อเธอนะ
เพื่อใช่ก็รู้เขารู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือคงเป็นความรู้สึกเดียวกันกับฉันที่คงอาจจะรักเธอมากพอที่อยากจะช่วยเหลือแล้วก็หาคำตอบให้เธอไงยอมทำถึงขนาดนี้ยอมเสี่ยงอันตรายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืมอืมแล้วสุดท้ายก็ได้คำตอบมารู้สึกว่าพอมันแบบเนี้ยเขาก็เหมือนเป็นมือนึงที่เขาอยากจะให้กวินอ่ะมีความสุขนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขา
ถูก
move on มาแล้วเขามีความสุขแล้วเขาอยากจะให้เพื่อนคนเนี้ยมีความสุขเหมือนกันแต่เขาก็ไม่พูดตรงๆเขาให้กวินน่ะคิดได้เองเพราะเขามองว่าเรื่อ
อืม ใช่ อยากให้รู้ตัวด้วยตัวเองอ่ะเออ
งอย่างนี้มันต้องคือถ้าอย่างเงี้ยเรื่องอย่างนี้มันใครบอกไม่ได้เรื่องอย่างนี้มันต้อง
บอกไปตรงๆจะไม่เข้าใจไง
ใช่เรื่องอย่างนี้มันต้องให้ตัวคนคนนั้นน่ะเข้าใจเองอะไรเงี้ยเออแล้วสุดท้ายคือกวินก็มาคิดได้ตอนที่อย่างน้อยหนึ่งได้ทามากระตุ้นแล้วโมนามากระตุ้นอีกแล้วสุดท้ายความรักของเขาเขารู้สึกดีกับตัวคันนิ้งแหละแต่เขาอ่ะ
อืม คิดได้เอง อืม
เขาหนีมันมาตลอดพอเขาเห็นว่ามันมีค่าบางอย่างที่เขาควรจะไปหาเขาก็เลยตัดสินใจไปก็ได้พอไปก็ได้ปุ๊บก็เลย
อืม
อ่ะได้เห็น
แต่พี่ว่าคำตอบของกวินน่ะไม่ใช่ว่าโมนารักหรือไม่รักเขานะแต่เขาแค่รู้สึกว่าตัวเขาอะมีค่ามากพอให้คนคนหนึ่งรักเขาได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่แฮมว่าที่เขาปฏิเสธความรักมาเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า
ใช่เขาถึงได้ทำตัวแบบนั้นไง
อืมเขารู้สึกว่าโมนาไม่ได้เคยแบบคนที่เขารักอ่ะเขาก็ยังไม่เห็นค่าเราเพราะฉะนั้นเราก็ทำตัวแบบอย่างนี้ไปละกัน
อืม ไม่ต้องสนใจใครทำไปเรื่อยๆก็ไปอืม
ไม่เชื่อในความรัก แต่พอสุดท้ายวันหนึ่งเขากลับมาเชื่อในความรักพอเขารู้ว่าเฮ้ยเขาเคยมี
ตัวเขาอะมีคนเคยรักอืม
และไม่เคยถูกรักว่ะแล้วเขาก็เคยมีความและจริงๆอ่ะตัวเขาเองต่างหากที่ทำให้เขาคลาดความรักครั้งนั้นไปถ้าเขาตัดสินใจวันนั้นเขาก็จะมีความรักไปแล้วที่เป็นสูตรสำเร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยแบบอ่ะพอเขาใจความรักขึ้นงั้นคนคนนี้ก็เลยมาปลดล็อกหัวใจดวงใหม่เพราะว่า
อืม อืม
คุณมาทำให้ฉันเห็นคุณค่าของความรัก
จริงๆ EP เนี้ยนะมันมีความซับซ้อนของความรู้สึกเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่บทเยอะมากเลยนะเขาใช้ภาพในการเล่าเรื่องแล้วก็ movement เพียงไม่กี่วินาทีนะในการเล่าอ่ะซึ่งพี่พอบอกยอมรับจริงๆนะว่าตัวที่เหมือนตัวที่วินเล่นอ่ะมันค่อนข้างซับซ้อนเออ
อืม อืม ยาก ยากยากแฮมรู้สึกว่าถ้าน้องเล่นออกมาไม่ดีเราจะไม่รู้สึกตาม
ไม่เข้าใจ
ใช่เพราะเราจะไม่เข้าใจอยู่ว่าตอนนี้อารมณ์ของกวินน่ะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็ต้องและน้องไม่ได้พูดเยอะด้วยไง
ใช่มันไม่ใช่ฟูมไฟระเบิดเป็นอะไรออกมาเลยนะ
ใช่มันมีแค่ภาพที่ผ่านเล่าให้เราฟังแล้วก็ตัวเขาที่แบบ
อืม
ความคิดในหัวเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เขาเล่นออกมามันไปปลดล็อกตรงเดียวที่รู้สึกว่าโหโคตรเข้าใจเลยเพราะตอนที่เขาแค่มาเห็นคำว่าหัวใจกับรักกวินแล้วก็แบบน้ำตาไหลอะไรเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกดูสารเกี่ยวอุ้ยน้ำร้องไห้ตามรู้สึกว่าถ้าเราเป็นกวินแล้วเราเจอคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเรามารู้ว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งเขารักเราขนาดนี้เราคงจะแบบ เราคงจะแบบปลื้มเนาะเราคงรู้สึกว่าดีอ่ะมันแบบ
อืม
มันเหมือนพลาดโอกาสสำคัญไปแต่มันพลาดเพราะเราเองอ่ะมันแบบ
แต่พี่นะถ้าพี่เป็นคันนิ้งน่ะต้องยอมรับความเสี่ยงตัวเองเหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่รู้สถานะพี่โมนาตอนนี้ถูกปะถ้าเรารู้คำตอบแล้วมันคืออันเนี้ยแล้วถ้าเราเอาคำตอบเนี้ยมาบอกพี่เขาอะแล้วถ้าพี่เขากลับไปคบกันจริงจังอะ
อ่าใช่
แต่พี่คิดว่าสำหรับตัวเขาเองอะเขารักแบบที่ไม่ได้คาดหวังอะไรไง
แฮมว่าเขาคล้ายๆกับกอหญ้าไง
เขาพร้อมที่จะทำให้ทุกอย่างส่วนเธอจะไปใช้ชีวิตยังไงเธอจะไปคบกับใครเธอจะไปรักใครมันก็เรื่องของเธอแต่นี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำให้เธอ
เออ ไม่ซึ่ง character เขาไม่ได้ผิดไปเลยนะถ้าตอนนี้เขาชอบไอ้คนพี่คนนั้นที่จำชื่อไม่ได้
อืม เออกันสมายอ่ะ
กันสมายอ่ะจำชื่อตัวละครไม่ได้นางก็เป็นแบบนี้นะก็คือว่าเอ้ยเขารักแบบเหมือนกับแบบ
อืม
เหมือนกับทุ่มเทให้ฉันไม่ได้หวังอะไรฉันแบบคิดว่าให้เธอมีความสุขก็พอว่ามันเป็นโมเดลคล้ายๆกันที่รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าเขามีความสงสัยอยู่ในใจแต่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะปลดล็อกความสงสัยนี้และอยากให้คนที่เขารู้อ่ะรู้แต่ไม่รู้และรู้เสร็จแล้วจะแบบทำเป็นยังไงต่อมีคำตอบมี
ทุ่มเทอ่ะ อืม จะเป็นไงต่อไป ตัวเองจะเป็นทุกข์หรือจะมีความสุขหรือจะเจออะไรยังไม่รู้นะ
หรือจะมีผลต่อเขามากน้อยแค่ไหนไม่รู้ขอให้อยากให้เขามาเห็นสิ่งนี้ก่อนเลย
อืม
ทำว่าตรงนี้คือแบบ อ่ะมันก็เลยทำให้ตัวละครสองตัวมันแมทช์อะแล้วมันก็วิ่งเข้าหากันได้อะไรเงี้ย แฮมชอบที่เขาเอาเรื่องความรักของเพื่อนมาเล่นแล้วมันเล่นออกมาแบบเนี้ย
เหมือนให้ reflect ตัวกอย่ากับตัวไทม์เองด้วยซ้ำว่าเนี่ยดูสิอย่างคู่เนี้ยเขาก็เจอปัญหาเขาก็จัดการด้วยวิธีแบบนี้เธอก็ต้องให้ space เขาอยู่อย่างนี้แล้วก็เหมือน reflect แล้วก็เราได้เรียนรู้ตัวเองด้วยอืม
EP นี้ชมวินกับคันนิ้งเลยนะแฮมว่าคันนิ้งไม่ใช่วินกับน้องพรีมคือสองคนนี้แฮมรู้สึกว่าเขาใช้สายตาเยอะแล้วเขาใช้ความรู้สึกเยอะแล้วเหมือนกับเราต้องแบบต้องเล่น
อืม
deep อะถ้าเราไม่เข้าใจก็คือเล่นยากอะไรเงี้ย
เพราะถ้ามองกอย่ากับไทม์อ่ะมันเป็นคน extrovert อะไปแสดงออก expressive อ่ะบอกแม่งทุกอย่างตะโกนทุกอย่าง
มันเป็น express และเหตุการณ์ของเขาเป็นเหตุการณ์แนวเข้ามาปะทะมันไม่ใช่เหตุการณ์แบบข้างในจ๋าอะไรเงี้ย
เออ อืม ใช่แต่สองคนนี้คือนิ่งค่อยๆพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งต้องชมวิธีการเล่าแฮมว่าเขาเล่าให้มันดูน่าสนใจคือเขาไม่เล่าแบบ
อืม
โต้งไปเลยเขาแบบค่อยๆหลีกหนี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 แล้วให้เรามาแบบ
อืม
ระเบิดตอนจบเอง
แต่บอกเลยนะว่า2 EP 12 13เนี่ยลด
เลิศ
ชอบ
ทั้งสองตั้ง 11แล้ว
อืม เออก็จริงอืม
ตั้งแต่ทะเลแล้วคือมันแบบ
เออแบบปึ้ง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 เลยอ่ะเออ
ปึ้งปึ้งปึ้งตลอดชอบมัน hook ดีแล้วมันเหมือนกับมันแบบสูตรสำเร็จซีรีส์มากที่เหมือนกับมีปมดมหนึ่งในหนึ่งตอนแล้วก็จบ
ใช่
และ Rooftop of the Tomorrow ก็คือความ
ไม่ยืดเยื้อ
และความหมายคือ The Rooftop of Tomorrow ก็คืออันนี้ก็คือ
อืม
ดาดฟ้าในวันรุ่งขึ้น
แปลว่ามันไม่ใช่ idiom อะไรทั้งนั้น
ไม่ใช่ idiom แต่ก็
แต่มันคือคำตอบที่มันอยู่ตรงนี้แหละ
มันคือคำตอบของ
เออ
EP นี้
เอ อ
Rooftop of Tomorrow นะครับผมอ่ะโอเคเข้าใจเลยดีส่วนของเรื่อง Side Story ก็นิดหน่อยทีนี้ก็อีกคนนี้นี่ก็ยังแบบยังวนเวียนอยู่กับกอย่านะเรนยังวนเวียนอยู่กับกอย่าอยู่เรนยังไม่มี part ของเขาสักทียังไม่รู้พี่มิราจะกลับมาทรงไหนหรือเปล่าจะกลับมาหรือเปล่าเพราะจริงๆมันมีเวอร์ชันนึงกลับมาเนี่ยใช่ไหม
ต้องกราบอืม
ใช่มันต้องกลับมาเขาต้องได้คู่กันอะไรเงี้ยอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ต้องไปดูว่ากวินกับคันนิ้งพอหลังจากนี้แล้วจะเป็นยังไง status สองคนนี้นะครับผม
แต่เมื่อกี้เขาจูงมือกันแล้วนะ ตอนที่เขาจะออกกลับบ้านไปอ่ะเขาเดินจูงมือกันแล้วนะ
อีกคนหนึ่งที่ลืมชมน้องนีนนะฮะ คือเขามาด้วยความสวยๆนะคือเขาดูแบบ
อืม
คือเขาดูน่าแบบเขามาแพงอ่ะ <laughs> คือมาแล้วแบบโอ้โหเป็นผู้หญิงที่ดูแพงมากเพียบพร้อมอะไรเงี้ย
แล้วเขาตัวสูงอ่ะขายาว
ใช่แล้วคือเหมาะกับวินไง
แล้วพออยู่กับวินอ่ะเออ
พอดีกันเลยอะ
คือเข้ากันได้แบบอย่างดีเลยอ่ะ
จริงจริงจริงแบบสมมากนะฮะ โอเคครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมกับการ recap EP ที่ 13ครับผมเดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อกันใน
อืม
EP 14นะ3ตอนสุดท้ายไคลแม็กซ์แล้วแม่น่า2ตอนแหละฉันว่า
ครับ โอ้ย แต่เอาจริงนะพี่อะคาดหวังกับพี่ซินดี้มากเลยอะ
มันต้องใหญ่
ถูก
มันต้องระเบิด
และตัวเขาเองอ่ะเขาก็คงดีไซน์อะไรบางอย่างออกมาถ้าเขารับเล่นแล้วอ่ะมันจะต้องเป็นเหมือนจุดขยี้ที่มันก่อนจะจบมันต้องแบบแกนอ่ะเออ
คือเขาต้องทำว่ามันต้องเป็นถล่มใช่ไหมแล้วสองคือ EP ต่อมามันต้องเป็นเขาเข้าใจ วันที่เขาเปิดใจแฮมว่าวันที่ซินพี่ซินได้เปิดใจจะรู้ว่าเขาจะเปิดใจใน
วิธีไหนอ่ะ
แบบไหนแต่ตัวเขาอะแฮมว่าด้วยความที่มันมีความเป็นแบบราณีแบบเขาอะมันจะไม่ได้เปิดใจแบบ อ๋อโอเคลูกจ๋าแต่มันต้องเปิดใจแบบ
โอเคฉันจะเฉยๆ
ยิงๆอะเปิดใจแบบยิงๆเชิดๆอะ
คือฉันรู้แล้วฉันไม่ยุ่งกับเธอแล้วกันแต่ฉันก็ไม่ได้แบบ appreciate เธอขนาดนั้นนะเออ
ไม่ได้กันซีนนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะเปิดใจแบบท่าไหนแต่อยากจะรู้ว่าเขาจะลงยังไงนะฮะตัวละครนี้อ่ะ
ตอนที่แม่แม่เจอกันมากกว่า <laughs> พี่กิวยุลินเจอกับพี่ซินดี้อะตอนนี้เขาจะต้องมาแบบโอเคฉันจะยอมให้ลูกเธอกับลูกฉันคบกันอ่ะเออ
เขาจะกลับมาเจอกันอีกไหมคิดว่า
ฉันว่าต้องเจอ
อาจต้องเจอกันเนาะ
อืม
ตอน EP หน้าเป็นเหมือนกับอเวนเจอร์รวมตัว Assemble
เดี๋ยวก็รู้
สู้ธานอสก่อน
ธานอสไหวไหม
โอเคครับ
แต่พี่ว่าวันเดอร์วูแมนต้องกลับมานะ
Wonder Woman
พี่สาวพี่เทีย
อ๋อพี่สาวใช่ใช่ใช่
อืม
โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แอมพี่แอมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย